เมื่อสักครู่เราคุยกับกรมชลประทานเขาก็บอกว่าสิ่งสำคัญคือมันจะมีมาตรการที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแล้วก็รับทราบถึง 13 มาตรการด้วยกันในการรับมือกับฤดูฝนปีนี้เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำล้นหรือว่าน้ำแล้งเนี่ยมีมาตรการในการรับมืออย่างแน่นอนกรมชลเขาก็เกี่ยวข้องในหลายๆส่วนปภ.ล่ะฮะ13 มาตรการนี้แน่นอนว่าพอบูรณาการกันต้องเกี่ยวเนื่องกับปภ.บ้างเหมือนกัน
ครับใน 13 มาตรการของปี 2565 เนี่ยนะครับ
ฮะ
ในส่วนที่เกี่ยวกับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยในประเด็นแรกคือเรื่องการ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการกำจัด สิ่งกีดขวางทางน้ำเช่นวัชพืชอะไรต่างๆนะครับแต่มาตรการที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการ
ครับ
เผชิญเหตุเมื่อมีกรณีเกิดสาธารณภัยประเภทอุทกภัยเกิดขึ้นนะครับในประการหนึ่งก็สนับสนุนในการจัดตั้งกองบริการส่วนหน้าให้กับทางสนทช.นะครับในพื้นที่โดยใช้ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเป็นที่ตั้งนะครับเป็นภารกิจที่เราสนับสนุนตาม 13 มาตรการครับ
ฮะเพราะว่ามาตรการนี้ก็มีทั้งเรื่องของชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมในพื้นที่ ฝนน้อยกว่าปกติการบริหารจัดการลุ่มน้ำต่างๆคือแต่ละหน่วยงานก็จะเอาในส่วนของสิ่งที่ตัวเองเป็นภารกิจหลักๆเนี่ยเข้ามาช่วยจับในการดูแลจุดเด่นด้านไหนนะครับอย่างปภ.บอกเมื่อสักครู่เราต้องดูในภาพรวมของทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุด้วยทำยังไงกันต่อแน่นอนพอพูดถึงเรื่องของสถานการณ์หน้าฝนแบบนี้สิ่งที่เราพูดถึงเรื่องของอุทกภัยน้ำมากน้ำล้นลักษณะการเกิดอุทกภัยเราแบ่งได้ไหมฮะท่านอธิบดีว่า
ใช่ครับ
วิธีการในการจัดลำดับหรือว่าวิธีการลักษณะของการเกิดอุทกภัยในบ้านเรานี้เราจัดแบบไหนฮะ
ทาง กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยได้ร่วมกับทางกรมการปกครองนะครับ
ฮะ
ได้ มีการจัดเก็บข้อมูลโดยใช้ทีมตำบลสมาร์ททีมเนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้วเราเก็บข้อมูลในทุกหมู่บ้านถึงประวัติแล้วก็สถิติการเกิดสาธารณภัยประเภทต่างๆในระดับหมู่บ้านชุมชนนะครับซึ่งจากการเก็บข้อมูลเนี่ยในรอบ10 ปีตั้งเป็นตัวเลขตั้งแต่ปี 2554 ถึงปีที่แล้วนะครับพบว่าเนี่ยนะครับมีหมู่บ้านที่
ครับ
มีความเสี่ยงต่อระดับความเสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยเนี่ย 33,176 หมู่บ้านนะครับเราจำแนกเป็นระดับความเสี่ยงก่อน
ฮะ
เสี่ยงสูงเนี่ย 2,914 หมู่บ้านชุมชน เสี่ยงปานกลางเสี่ยงสูงนะ 9,908 หมู่บ้านแล้วก็เสี่ยงปานกลาง 23,154 หมู่บ้านทีนี้ถ้ามาดูนะครับว่า ในลักษณะการเกิดของอุทกภัยในประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
นะ ถ้าแยกเนี่ยมันจะเป็นอยู่3กลุ่มนะครับกลุ่มที่1เนี่ยก็คือถ้าฝนตกหนักๆและน้ำท่วมขังระบายไม่ทันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเขตเมืองนะครับในเขตที่มีความเจริญเนี่ย จากการวิเคราะห์ข้อมูลตัวนี้พบว่ามีประมาณ 16,237 หมู่บ้านชุมชนนะอีกประเภทหนึ่งก็คือน้ำที่มาจากการระบายหรือมาตามแม่น้ำลำคลองแล้วล้นตลิ่งนะน้ำล้นขึ้นมาทำให้เกิดผลกระทบต่อด้านข้างของเส้นทางน้ำสายหลักเนี่ยนะครับหรือทุ่งต่างๆนะครับอันนี้มีอยู่
ฮะ ครับ
10,481 หมู่บ้านชุมชน อีกประเภทหนึ่งที่ จะเรียกว่า น้ำมาแล้วผลกระทบรวดเร็วเพราะเป็นน้ำหลากนะเช่นน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำหลากที่มาโดยไม่ทันตั้งตัวเนี่ยนะครับหมู่บ้านเหล่านี้ที่เป็นกรณีน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยนะมีความเสี่ยงอยู่
อืม ฮะ อะฮะ
13,879 หมู่บ้าน เราก็ใช้ข้อมูลตัวนี้ ส่งให้พื้นที่ก็คือทางจังหวัด
ครับ
ก็ ต้องเตรียมการในการเราชี้เป้าให้แล้วนะครับเข้าไปเตรียมวางมาตรการในเชิงป้องกัน
อืม ฮะ